ใบเฟิร์นสิริวัลทองเนื่อง หมายเลข1ผู้สนับสนุนการประกวด Utopia Corporation เฟิร์นมองว่าการจัดกิจกรรมงาน Bike Week นะคะ เป็นกิจกรรมสร้างความสุขให้กับบุคคลที่ชื่นชอบรถ บุคคลที่รักรถ อาจจะมีตัวอย่างบุคคลที่เป็นไอดอลนะคะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นทราบดีค่ะว่าทุกๆปี หรือภายในปีไหนที่มีการจัดประกวดงาน Bike Week นะคะ นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการชื่นชมรถ หรือรักรถจะไม่พลาดในการมาร่วมงานกิจกรรม Bike Week อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววันวิสาจิตมั่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 2 ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดยแทนเชเรสภูเก็ตค่ะ จากการจัดงานภูเก็ต Bike Week ครั้งนี้นะคะทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจของภูเก็ตมากขึ้น มีเงินไหลเวียนเข้ามาในประเทศมากขึ้น และทำให้มีการเสริมสร้างของความเป็นมิตรระหว่างประเทศและชาวต่างชาติด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello and welcome all the bikers. ดิฉันนางสาวนวพร พรชัยรุ่งโรจน์ขอขอบคุณผู้สนับสนุน The Rich Villa ภูเก็ตค่ะ ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับชาวภูเก็ตค่ะสองเรื่องหลักๆเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือเป็นเรื่องดีต่อใจมากๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ครั้งนี้นะคะ การจัดงานเนี่ยทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เป็นการที่นำเอาผู้คนที่มีใจรักในสิ่งเดียวกันได้กลับมาเจอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกครั้ง จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการกลับมาค่ะ และอย่างที่สองนะคะดิฉันเนี่ยเล็งเห็นว่าการจัดงาน Bike Week Phuket 2020 เนี่ยนะคะ เป็นการเริ่มใหม่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ หลังจากที่เราหยุดกันมานาน การนำเอาผู้คนกลับมาในครั้งนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้เดินหน้าต่อ เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นใหม่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอังคณาแซ่อุ่ยนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะ หมายเลข4ค่ะ ผู้สนับสนุนนะคะโกอ่างซีฟู้ดค่ะฝนแบ่งเป็นทั้งหมด 3 แง่มุมค่ะ ในแง่มุมแรกนะคะก็คือผู้ที่เอารถมาแสดงในงานค่ะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงรถเพียงอย่างเดียว มันเป็นการแสดงถึงความรักความเอาใจใส่และการดูแลของเจ้าของรถค่ะ แง่มุมที่2นะคะก็คือด้านในด้านของมิตรภาพค่ะ มันเหมือนเป็นการชักนำคนต่างถิ่นที่รักในสิ่งเดียวกันแต่ไม่รู้จักกันค่ะ ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ แล้วก็แง่มุมที่3นะคะก็คือผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน มาเสพบรรยากาศ มาชมดนตรี มาชมคอนเสิร์ต แล้วก็มาเสพแสงสีเสียงต่างๆค่ะ ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมาด้วยจุดประสงค์ใดนะคะ ฝนมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าทุกคนจะต้องได้รับสิ่งดีๆ กลับบ้านไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีปิญญางานวิวัฒน์ถาวร บริษัทป่าตองสารพัดช่างกรุ๊ปจำกัดส่งเข้าประกวดค่ะ วิสัยทัศน์ในการจัดงานครั้งนี้อยากเชิญชวนทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกมาท่องเที่ยวประเทศไทย โดยมีรถคู่ใจของท่าน และมาแลกเปลี่ยนความคิดทัศนคติต่างๆ อยากให้ทุกคนมาร่วมงานนี้เยอะๆนะคะ ภูเก็ต Bike Week 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูจินนะคะ ผู้เข้าประกวดมิส Bike Week หมายเลข 6 ค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักโดยโกบีเคธุรกิจยานยนต์ด้วยนะคะ มันเป็นงานที่ดีมาก เพราะว่าทำให้พี่ๆจากทุกๆแห่งหนได้มารวมตัวกันที่นี่ ซึ่งการรวมตัวพบปะพูดคุยนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญของงานนี้สำหรับตัวหนูคิดว่ามันคืองานโชว์ของค่ะ รถก็เหมือนบอยทอย พวกพี่มีของ พี่ๆก็เอามาโชว์ ของมันต้องโชว์ค่ะ และส่วนตัวหนูชอบค่ะ เพราะหนูก็เคยขับอาสามาเหมือนกัน อาจจะแบบไม่ใช่รถใหญ่อะไรมากมายนะคะ
สปายลลิตา สุริยบุตร ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 ขอบคุณผู้สนับสนุนบริษัท UM Development จำกัด สปายคิดว่าการจัดงาน Bike Week ภูเก็ตขึ้นในปีนี้นะคะ เป็นการรวมตัวผู้ที่รักการขับขี่รถค่ะ สปายก็เช่นกันนะคะ ชอบในการขับขี่รถชอบในความสวยและก็ความเท่ของรถค่ะ และอยากเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุมิตาเจริญสุขขอบคุณผู้สนับสนุนจากบริษัท 4P Management จำกัด วิสัยทัศน์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการรวมตัวของเหล่าบรรดาบิ๊กไบค์ทั่วประเทศ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับของจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุติมางานวิวัฒน์ถาวรค่ะ สนับสนุนโดยภูเก็ตวินโด วิสัยทัศน์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เป็นการรวมตัวกันนะคะของผู้ขับขี่นะคะ ที่มาชมถึงความสวยงาม ทัศนียภาพ และบรรยากาศต่างๆ รอบๆเกาะภูเก็ตนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานครั้งนี้กันค่ะภูเก็ต Bike Week 2022 ค่ะ